สวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วนะคะ เกมฮิตติดเกมนะ EP ที่ 406 ไปแล้วนะจ๊ะ ฟังค่ะแชร์ก่อนนะ ทักมาได้นะคะ 2 ช่องทางเหมือนเดิมYouTube แล้วก็ Twitch จ้ะ ฝั่ง Facebook นะคะ เดี๋ยวจะแชร์ทั้ง2ช่อง ไปให้นะคะ 18:20 น.แล้วเด้อ เตรียมตัวนะจ๊ะ คือส้มสิเป็นแบบ สีง่วงๆใช่เนาะมือเนาะ แต่ต้องหัวเราะเยอะๆนะวันนี้จะได้ไม่ง่วง หรือว่า แม่แสง ก็ไม่ได้เปิด เพิ่งเปิดทำเป็นบ่ เปิดสักหน่อย มาจากมีใครมาหรือยัง เข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ5ช่องทางเลยนะ5ช่องทางนะที่สามารถติดตามกันได้นะคะ Facebook Fanpage YouTube Channel Twitch TikTok แล้วก็ Instagram ค่ะแต่ว่า สตรีม Call of Duty นั้นนะคะก็จะเหลือแค่ Twitch แล้วก็ YouTube นะ Facebook นั้นแอป Turnip ยังไม่สามารถเข้าใช้งาน ไปยัง Facebook ได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะแก้ไขปัญหาเสร็จสิ้นสักทีเนาะเจ้าเหมียวมาอีกแล้ว อย่ากระโดดนะ อย่า แม่ทำงานอยู่ อย่าเชียวนะเจ้า <laughs> พวกข้ามันไว้ก่อน เจ้าจอน <laughs> อยากออกกล่องอ่ะ <laughs> ไปละ ต้องเบรกกันก่อน เพราะว่าเขาขึ้นมา นอนอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ทำโน้ตบุ๊กของกูตก2ครั้งแล้ว เครื่องละครั้งมี2เครื่องเครื่องละครั้งเมื่อคืนก็สดร้อนเครื่องที่2ตรงฐานตรงนี้แตกเลยอ่ะ เลยต้องทำโทษกันนิดนึง <laughs> หรือเขาอยากให้ซื้อใหม่เปล่า <laughs> อยากกวนมากเตรียมจะจ้องและ จ้องจะขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย ก็ <laughs> เลยบอกหยุดหยุดหยุด เด็กเอียดเลย 18:24 น.แล้วนะคะ มาไปมาไป อยู่ในห้องรอนะคะ
ถ้าใครพร้อมนะคะ
พร้อมแล้วขอเข้าห้องเลยนะคะถ้าครบ สวัสดีครับน้องอาร์ม <laughs> สำบายดีบอ ครับขอถ้าพร้อมแล้วขอเข้าห้องเลยก็ถือว่าเป็นการจองคิวนะ ใครมาก่อนคุณได้สิทธิ์ก่อนเดี๋ยวนี้ <laughs> เห็นอะไรนะ เห็นแวบๆว่าไป stream เกมอื่นด้วยใช่ไหม เบื่อ Call of ดิ <laughs> เห็นแวบๆตอนนั่งทำงาน ทำไมเป็นแผนที่อันนี้อยู่ IF เดี๋ยวเอิญครับ ใครพร้อมอีก เห็นเจ้ามาร์คพร้อมยัง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ยังเป็น
วันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะ แม่กับน้องผมนอนอยู่
อะไรนะ
วันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะ เพราะวันนี้แม่กับน้องผมนอนอยู่
อ๋อ <laughs> โอเค เดี๋ยวก็ได้พูด พี่อะวางแผนไว้แล้วไม่เบื่อแน่นอน <laughs> สำหรับพี่นะก็ทำหลายอย่างเหลือเกิน ทำหลายๆอย่างอะ
จริงเหรอ
เออพี่พูดไอ้ตรงหน้าช่องเขาถาม ก็วางแผนไว้ วางแผนว่าต้องทำนู่นนี่นั่นถ้า
อ๋อ
stream เกมจันทร์ถึงอาทิตย์นี้คงไม่ไหวเพราะรู้ตัวเองดีว่าเบื่อ <laughs> เบื่อแน่ๆแต่ขนาดวาง step งานเต็มเนี่ยก็ยังมีบางทีรู้สึกเบื่ออยู่เลย
จันทร์พุธศุกร์มา stream แล้วก็บวกกับ อะไรอะ การทำอย่างอื่นไปด้วยเนาะแต่ว่าหลักๆนะจะวางไว้สองรายการ ก็คือ stream เกมแล้วก็ แอปหาเงิน แนะนำแอปหาเงินออนไลน์ฟรี จันทร์ถึงศุกร์เนาะเสาร์อาทิตย์ก็พัก บางทีก็ไม่พักหรอกไปทำ คอนเทนต์อย่างอื่นเอา อ่ะ 18:28 น.แล้วนะ เขา on อยู่แต่เขาไม่ขอเข้าห้องจะให้แม่เชิญใช่ไหม ให้แม่เชิญใช่ไหมเจ้ามาร์ค สวัสดีครับน้องพงษ์ อุ้ยตายมีแฝดด้วย แฝดด้วย
แฝดสามเลย
เอ็ด โคตรเอาอ่ะ
ฮะ
เออ
อะไร
แฝดสามไปเลย
เออแฝดสาม กระเป๋าอะไรมาร์กกระเป๋าอะไร
กำลังโยนทรัพยากรอยู่เลย
อ๋อ
กระเป๋าอะไร
ก็ได้กระเป๋ากระต่ายยังใส่กระเป๋ากระต่ายทั้งแก๊งเลย
ไม่มีอะดิโคตรน่ารักเลยอะ
เออ
โอ้โคตรพลาดจริงไปเห็นแม่อุ้ยไอ้นี่กระเป๋ามาจากไหนวะได้อะไรไฟอ่ะโอ้
เออ
พี่ยังไม่มีอีกเหรอกระเป๋ากระต่ายน่ะ
โห เวอร์มาก ไม่เอาจริงปะเด็กไม่ได้สนใจอะไรเลย
หรือว่ามีแล้ว
มันได้มายังไง re-rank ไม่ใช่เหรอ
นานๆจะกด
ได้มาจาก re-rank นะ
นานๆจะกด
พี่ก็ทำกิจกรรมบ่อยๆสิ
โอ้โห เมื่อก่อนสายทำอยู่นะแต่ตอนนี้อะไรไม่รู้ว่าไม่ทำแล้วขี้เกียจ
เออ มั่วกับตัวรั่วไปหมดเลยติ วันนี้
เฮ้ยเขาเหมือนเขามีเลยอะเธอ
มันเบื่อไง
อะไรนะ
เขามี
มีเหรอ ก็ยังว่าอยู่
เออมี
มันได้จากการ re-rank นะไอ้กระเป๋ากระต่ายเออน่าจะได้ทุกคน
รีแรง เมื่อก่อนแบบไดมอนด์นี่เขาแบบ
มันมีอยู่แล้วพี่ถ้าเล่นแรงครบอ่ะ
ก็มาดีครับ
ถ้าแรงขึ้น master หนึ่งมันก็ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวใครจะเข้ามา
แต่เท่กระเป๋าตายว่ะโคตรเท่อะ เบลเบลว่ะ
หน้ายังโหดกระเป๋าอย่างแบ๊วเหรอ วันนี้จะมาแปลไอ้สาวสำน้อยนะมาร์คแปลว่าสาววัยรุ่น
เฮ้ย เอออยากรู้อยู่
ไม่ไม่ไม่วันนี้ฝาแฝดมาเต็มเลย
แปลว่าสาววัยรุ่น
หาสมาชิกอีกคนอะ
วัยรุ่นฝาแฝด
เห็นเจ้าโอ๊ตออนแต่ว่าไม่ทัก
น่ารักเกินปุยมุยอ่ะ
เอ้าคนละสีนี่หว่า แม่ทำไมเป็นสีนี้มาร์ค
ทำไมของพี่ถึงเป็นคนละสี
เออคนละสีแต่กระต่ายเหมือนกัน อะไรแวะ ได้มาจากอะไรแวะ
ผมก็อยากได้กระต่ายของพี่เหมือนกัน
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็สวย ใช่
มีคนแซวครบเครื่องเรื่องความงาม <laughs> อ่ะโอเคปิดกล้องนะเดี๋ยวเราจะลุยเกมแล้ว
ใช่แต่มีใครบางคน